บ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ชาวเมืองเจียอี้และเมืองอื่นๆนับสิบเมืองในไต้หวันแห่ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนที่หากพลาดแล้วต้องรออีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี
四点十三分四十三秒。
สุริยุปราคาวงแหวนในครั้งนี้มองเห็นได้ตั้งแต่ทวีปแอฟริกาและฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกสำหรับในไต้หวันภาคกลางภาคใต้สามารถมองเห็นสุริยุปราคาวงแหวนขณะที่กรุงไทเปเห็นสุริยุปราคาบางส่วนกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นวงแหวนหรือเต็มดวงนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดวงจันทร์
日全食发生在月球较接近地球的时候，日环食发生在月球距离地球较远的时候。
สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกันโดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนครั้งนี้ในไต้หวันมองเห็นได้ในเขตภาคกลางและภาคใต้และเขตพื้นที่หัวเหลียนไถตง ปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนหลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็จะกลายเป็นสุริยุปราคาวงแหวนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยากยิ่งนัก กว่าพระอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมาเต็มดวงอีกครั้งก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีผู้ที่พลาดชมในครั้งนี้ต้องรออีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปีด้วยเหตุนี้เองทำให้มีประชาชนจำนวนมากแห่ไปชมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยากยิ่งอย่างเนืองแน่น นี่คือ T-Flight Brave Eagle เครื่องบินฝึกไอพ่นสมรรถนะสูงที่ไต้หวันผลิตขึ้นเองเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเริ่มทำการฝึกบินครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ฐานทัพอากาศชิงสุยนครไถจงโดยมีประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเดินทางไปตรวจเยี่ยม เครื่องบินฝึกไอพ่นสมรรถนะสูง ที ไฟว์ Brave Eagle เริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว การฝึกบินครั้งแรกในครั้งนี้นับเป็นการฝึกบินด้วยเครื่องบินที่ไต้หวันผลิตขึ้นเอง หลังการฝึกบินครั้งแรกของเครื่องบิน ไอ ดี เอฟ เมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ถือเป็นนาทีแห่งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้จะทำการผลิตลำที่สอง ตั้งเป้าให้สนองความต้องการของกองทัพอากาศอีก สามสิบ ปีข้างหน้า แต่ลำมีชั่วโมงฝึกบิน แปดพัน ชั่วโมง คาดจะเริ่มทำการผลิตล็อตแรกจำนวน หก ลำ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหน้าเป็นต้นไป การระบาดของโควิด สิบเก้า กินเวลายาวนานถึง ห้า เดือนแล้ว ก่อนหน้านี้มีท่าทีทุเลาลง แต่เมื่อเร็วนี้หลายประเทศที่ปลดล็อก อาทิออสเตรเลียและเยอรมนี พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างพรวดพราดปัจจุบันประเทศที่มีการระบาดรุนแรง ห้า อันดับแรกของโลกได้แก่ สหรัฐอเมริกา บราซิล รัสเซีย อินเดีย และอังกฤษ องค์การอนามัยโลกเตือนว่าทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อวัน แสดงเห็นว่าสถานการณ์กำลังเข้าสู่ช่วงอันตรายอีกครั้งด้านผู้เชี่ยวชาญในไต้หวันเตือนว่าการระบาดในต่างประเทศยังคงรุนแรง หากปลดล็อกเร็วเกินไป อาจเกิดการระบาดครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่ง
即使目前看起来已经平静的国家，其实它的社区里面，它的传染链并不是完全都中断了。
还是有少数人慢慢在传，那可能大部分是轻症。所以这个时候，只要你一解封呢，不管是内部或外部的风险就会呈现出来。
ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันย้ำเตือนว่ายังคงมีการระบาดในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องและผู้เชี่ยวชาญจากทุกประเทศล้วนคาดการณ์ว่าจะมีการระบาดระลอกที่สองในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวนี้จึงขอเตือนให้ประชาชนต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดได้แก่ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือและเว้นระยะห่างทางสังคมเป็นต้น โควิด สิบเก้า ในยุโรปปะทุขึ้นอีกระลอกพบการติดเชื้อหมู่ในโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ทางตะวันตกของเยอรมนีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า คน พนักงานในโรงงานดังกล่าวและครอบครัวรวม หกพันห้าร้อย คนถูกกักตัวเพื่อสังเกตอาการ บ่ายวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานักอนุรักษ์สัตว์ออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลเยอรมนีสั่งปิดโรงฆ่าสัตว์ทุกแห่งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดขณะที่ทางการเยอรมนีสั่งปิดโรงงานดังกล่าวเป็นเวลาสองสัปดาห์ด้านจีนสั่งห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์จากโรงงานแห่งนี้แล้ว กองทัพเยอรมนีส่งทหาร หกสิบห้า นายช่วยตรวจคัดกรองที่หอพักแรงงานข้ามชาติทางการเยอรมนีเผยว่ามีพนักงานสองในสามติดเชื้อแม้เยอรมนีเป็นประเทศที่ควบคุมโควิดได้ดีที่สุดในยุโรปแต่พบการติดเชื้อในโรงฆ่าสัตว์บ่อยครั้งพนักงานที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติที่อยู่กันอย่างแออัดในหอพักของโรงงาน